สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับ และตอนนี้มาอยู่ผมกับเกมเดิมนะ และตอนนี้ผมจะทำการเอาของที่เรามีไปขาย ใช่ อยู่ในกล่อง ขับมาอย่างไกลนะจากตรงนู้นเลย มาตรงนี้ แล้วผมเจอแบบชิงช้าสวรรค์ใต้น้ำตรงนั้น ตรง ตรงแถวๆโน้นน่ะ นั่นไง ใช่ปะไม่ใช่ มาพี่สาวผมมาขายของแล้ว จอดเทียบท่าเลย อ่ะ ดูของ ของดีๆทั้งนั้น มันต้องได้แล้วล่ะ เครื่องช่วยดำน้ำอ่ะ
You looking to buy?
เอิมไม่ได้จริงดิ ถามจริง Underwater Scooter ฉัน ไม่ได้เหรอ โห ตีนกบอะตีนกบก็ไม่ได้ โห มันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ ของ เนี่ย หรือมันเป็นแค่ของ อ๋อ นี่ของมีค่าสิบห้าที่เหลือ เป็นของ ของประดับ ของประกอบฉาก โอ้ มันจบแล้วนะคิน ซิก้ามีราคา แต่ที่เหลือเป็นแค่ของประกอบฉาก อ่ะอ่ะเก็บซิก้าไว้อย่างอื่นขาย อย่างอื่นแลก รับแลกอะไรไหม สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือไม้นะ ไม้เยอะๆเลย อ่ะ ดิว ได้มาสิบหกท่อน คุ้มไหมเนี่ย เก็บซิก้าไป ผมว่าจะกลับไปที่เกาะ เกาะข้างหลัง ไปตัดไม้ หรือไปหาทรัพยากรอะไรก็ได้ ค่อนข้างขับยากอะเรือนะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย นายคือใครนะพวก เฮ้ย อะไรอะ มาจากไหนอะ เอา เอา ทำไมมันยิงในน้ำได้วะ อ้าว ถามจริง ทำไมมันยิงในน้ำได้ ทำไมเรายิงไม่ได้อะ อ๋อ เอาไป เอา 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 ไหนอะ นั่นเหรอ ขับชนเลย เฮ้ย ไหนล่ะอีกตัว ไหนวะ ไหนล่ะ เสียงแม่งอยู่แถวเนี้ย แต่ตัวตนไม่เห็นนะเด็ก เอาอ๋อ อยู่ในนี้ เฮ้ย ติดไร ติดศพ ตายแล้ว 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 เนี่ย ตายแล้ว มันติดศพ มันไปไม่ได้ มันมาจากไหนก่อนวะ ถามก่อน อยากรู้ แค่นี้แหละ โหจะตาย เลือดเกือบหมดตัว ต้องกลับบ้านก่อนละ อ๋อ มันมาบุกบ้านเรา แต่มันไม่เจอเรา มันก็เลยว่ายน้ำมา หาเรา โห แม่ง โหดว่ะ โหดร้าย ทารุณเหลือเกิน ต้องกลับบ้านก่อน ไม่ไหว จะตาย ขอไปตายที่บ้านแล้วกัน ของได้มาแบบของแม่งโง่ๆมากเลยวะ ไหนล่ะ แหลกไรก่อนนม เปิด โคตรดอ มา ขอ ขอเก็บ ทรัพยากรก่อน ปิดประตู โห แบนเดจฉัน ต้องพกแบนเดจไปด้วย ไม่งั้นแย่ กล้องส่องทางไกล กระป๋องน้ำ ของนี้จำเป็นต้องใช้ น้ำขวดหนึ่ง ข้าว โอเค เกือบไปแล้ว อีกนิดก็จะตายกลางทะเลแล้ว แคนดี้บาร์ เกือบไปตายกลางทะเลซะแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องเอาของไปปลูกด้วย ของพนัน ผ้า เราย้ายไปอยู่ตรงโน้นมาตามมาไม่ได้ เทปกาวที่ยังไม่รู้เอาไว้ใช้ทำอะไร อืม เอามาย่างก่อน ตามมาไหม บ้านนี่คือแบบดีจัดแต่ หวังว่าจะไม่ตามมานะ เราจะไปหาเตียงก่อน หวังว่าของคงไม่หายนะ กระป๋อง แล้วก็ อะไรหาย ของหายไปยังอ่ะ เอา ร้านอยู่นี่ ไปไหน มันจะหายแล้วอ่ะ หาย หาย หายหมดเลย เฮ้ย ไม่ ไม่ มันกำลังผุดกำลังโผล่อยู่ เห็นนะจ๊ะ เฮ้ย มันยังอยู่อ่ะ โดน อุ้ย อุ้ย โดน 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 ล่วงไหม ล่วงไปหนึ่งแล้ว ใช่ ล่วงหนึ่ง เอ้ย เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก เรือระเบิดอ่ะ หรือว่าไง บุก ผมไม่ได้ทำการเก็บเรือกลับมานะฮะ และตอนนี้ผมก็ได้ ประตูบุกจากด้านไหนอ่ะ ด้านหลัง เข้าหัวไปเลย อุ้ย โดน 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 โดนไปที่นม โดน ยิง ดวลปืนกันเลย ฟิวฟิว ไปได้ของคืนมา แทบเป็นแทบตาย เฮ้ย มันหลบเก่งจังวะ โดน อุ้ย เราก็โดน เหลือหนึ่ง เคลียร์หมดไหม เฮ้ย มีอีก มีอีก มีตัว ถือโล่ ถือโล่ เข้าหัวไป แน่นแน่น เฮ้ย เดี๋ยว เสียงยังอยู่ ไหนวะ อุ้ย โอ้ แรงจัด อันนี้คือบ้านสองนี่คือบ้านหนึ่ง เตียง ชะเอ เอเอ เข้ามาได้ไม่ เข้ามาไม่ได้สิครับ มีอยู่หนึ่งนัดขอเข้าหัว ไม่เข้าอะไรทั้งนั้น ปันไส้จิ้มเลย ไม่เห็นโดนเลย ตาย หอกมันเอาไม่ได้วะ เสียดาย เทคเอา โอ้ย ของดี ค้อนเรา ค้อนเราหายเว้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมว่าจะสร้างบาริเคดตรงนี้เพิ่ม ไหนวะ ไม่เห็นขึ้นมาเลย เนี่ย สร้างตรงเนี้ย เออ นี่ไง ขึ้นมาตรงนี้ หมดแล้วเหรอ ใช่ ขาดเหล็ก ไปเอาเหล็กเพิ่มก่อน มีเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้หนามพวกนี้เราโดนไม่เป็นไรนะ แบบแน่นหนาสุดๆ เดี๋ยวเราจะทำการปิดข้างหลังเว้ย ผมหั่นโดนข้างหลังอะ หั่นโดนไอ้กล่องพวกเนี้ยโคตรบ่อยเลย เก็บ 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 ไหนไม่ไหนหายไปแล้ว ใส่ฟืนเพิ่ม อาหารกระป๋อง เทป อันนี้เป็นพวกแร่ เอาอันพวกนี้มา เอามาไว้ตรงนี้ เออ เราจะเอาเหล็กเรามีแค่สามเองเหรอ สามก็ไม่พอดิ เนื้อเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เห็ด ชาโค น้ำมัน โอเค ประมาณนี้ เพราะว่าจะลงไปหาของเพิ่ม ใต้ทะเล ผมชอบไปตัวเปล่าๆ แต่ของคนนี้มันไม่หายอยู่แล้ว ปู แต่แรงหมดอะเดะ ฮังกี้สิบห้า สตรอเบอรี่ซีด ต้นไม้มันงอกของมันเองเว้ย เฮ้ย ลืมเก็บตัวไปได้ยังไง ไม่ อ๋อ ตรงนี้มาแล้ว ของมันเกิดใหม่เรื่อยๆนะ แต่ว่ามันไม่ได้บ่อยขนาดนั้น เรือเราแบบชนตอนคลิปก่อนนู้นอะ เหมือน เหมือนมันจะระเบิดแต่มันไม่ระเบิดเว้ย แต่ว่า damage มันเลือดมันลดไปครึ่งหนึ่ง ของในนี้เกิดใหม่ไหม ดูสิ อ้าว ติด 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 โอเค ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่หิน เฮ้ย ฉลาม เชี่ย ฉลาม อยู่ดีก็มา ไม่เจอนานเป็นชาติแล้วอยู่ดีก็โผล่มา What the fuck เฮ้ย มันกัดแล้วมันก็หนีไปเลยวะ โหดร้าย โหดร้ายเหลือเกิน